สวัสดีค่ะ นันจากฉายค่ะ และนี่คือที่สุดของ Shine Paper ค่ะ กระดาษแผ่นแรกสุดที่นำเข้ามาขายก็คือตัว option ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างกระดาษ จะเป็นกระดาษรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระดาษนำเข้ามาจาก Mohawk ประเทศอเมริกาค่ะ ราคาก็อยู่ที่ range ความหนาแตกต่างกันไปค่ะ ไล่ตั้งแต่ประมาณแผ่นละ สิบ บาท ไปจนถึงประมาณ สามสิบ กว่าบาทค่ะ เริ่มต้นธุรกิจก็คือ option ตัวเดิมเนี่ยแหละค่ะ เป็นกระดาษตัวแรกที่เราเจอในแคตตาล็อก แล้วเรารู้สึกว่ากระดาษตัวนี้มันสวยมาก และเป็นกระดาษรีไซเคิล ซึ่งเราพยายามมองหากระดาษที่เป็น Eco Paper เข้ามาขายในเมืองไทยนะตอนนั้น ตัวนี้ก็เลยเป็น Day one ของบริษัทฉายค่ะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ ลองเดวูค่ะ เป็นกระดาษนำเข้ามาจากประเทศเกาหลีใต้ สามารถพิมพ์งานเราได้งานออกมาค่อนข้างที่จะสีสวย ราคาไม่แพงมาก ประมาณ สิบ บาทค่ะ ถึงแค่ไม่เกิน สามสิบ บาทค่ะ น่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ Paper Mill ค่ะ กระดาษผสมนม แบรนด์ตัวนี้คือมาจาก Cordenons ที่ประเทศอิตาลีค่ะ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเยื่อที่เอามาผลิตเนี่ยทำมาจากนมที่เราดื่มผสมกับ cotton เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นกระดาษที่หายากที่สุด เพราะว่ามีกระบวนการค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง กระดาษที่อเนกประสงค์ที่สุดคือ Rendezvous ค่ะ เนื่องจากว่ากระดาษตัวนี้เนี่ยเป็นกระดาษที่ใช้สำหรับงานพิมพ์ออฟเซ็ตได้ พิมพ์ดิจิตอลได้ ทั้งเครื่องระบบ Drytone และ เอช พี Indigo แล้วราคาไม่แพง ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่อเนกประสงค์และขายดีที่สุดของฉายค่ะ เยอะที่สุดก็จะเป็นตัว Color Plan ค่ะ กระดาษที่มี ห้าสิบห้า เฉดสี สอง ความหนา นำเข้าจาก จี เอฟ Smith ประเทศอังกฤษค่ะ กระดาษรุ่นที่แพงที่สุดคือตัว Paper Mill ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่มีคุณภาพดี แล้วก็ราคาอาจจะสูงนิดนึงของฉาย สามารถที่จะทำงานพิมพ์ได้ค่อนข้างที่จะหลากหลาย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ บาทถึง แปดสิบ บาทค่ะ ถูกที่สุดจะเป็นกระดาษชื่อว่า Ice Light จะอยู่ในแคตตาล็อกเล่มนี้นะคะ จะเป็นกระดาษที่จะเน้นเรื่องของราคา แต่ก็สามารถทำงานพิมพ์ได้หลากหลายเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นำเข้าจาก Cordenons ประเทศอิตาลีค่ะ ราคาเริ่มต้นหลักหน่วยจนถึงแค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทค่ะ Paper Milk ค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นการนำเอาเครื่องดื่มก็คือนมเนี่ยค่ะไปตีเป็นไฟเบอร์ แล้วมาผสมกับ cotton แล้วก็เยื่อไม้ผลิตออกมาเป็นกระดาษตัวนี้ค่ะ ซึ่งยังไม่มีใครทำเลย ตัวนี้ก็จึงเป็นตัวที่ปฏิวัติวงการกระดาษมากที่สุดค่ะ สามารถสั่งซื้อกระดาษนะคะ หรือสอบถามข้อมูลของกระดาษของบริษัทฉายได้ที่ แอดไลน์ at shine paper หรือตามที่ Instagram ของฉาย shine paper dot thailand ค่ะ หรือถ้าใครสะดวกเข้ามาที่หน้าร้านนะคะ สามารถเข้ามาดูแคตตาล็อกได้ที่ซอยช่องนนทรียานาวาค่ะ โทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะ